เรามาถึง part ที่ 4 นะ part ที่ 4 นี้จะเป็นเรื่อง Go Live แล้ว เราจะมาลองดู ยาวๆไปเลยนะฮะ เรื่องของการใช้โปรแกรมนะ แนวทางการสร้างเนี่ย 1 2 3 นะครับ ก็พูดไปจบแล้ว ทีนี้ 1 2 3 เราจะยาวเลย แล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูการทำงานของโปรแกรมสลับกันไปด้วย นะครับ อ่ะ เริ่มกันเลยมา หน้าจอโปรแกรม ของเรานะครับ Request หนึ่งเรื่อง ขอลาป่วย 1 วันครับ พูดเยอะ เจ็บคอ ลาวันจันทร์เลยครับ โอเค1 วันนะฮะ เหตุผล เอาอะไรดี ไปพบ แพทย์ ครับ โน้ต ไม่ระบุนะฮะปล่อย ผม อยู่ทีม ไหนนะครับทีม infra ทีม infra โอเคไฟล์แนบไม่มีนะครับ กดแจ้ง submit งาน ตรวจสอบรายละเอียดสมบูรณ์นะครับ submit ปึ้ง ได้ ticket มาแล้วนะครับขอลาป่วย1 วันพูดเยอะเจ็บคอ status เป็น new นะครับ request โดยอัครเดช ทีนี้ สลับไปดูที่หลังบ้านนะฮะตัว Microsoft List ตัวใหม่ที่เข้ามาคือ new นะครับ ID ที่ 6 ตรงไหม sick leave ลาป่วย1 วันครับ พูดเยอะเจ็บคอใช่ไปพบแพทย์นะครับเหตุผลก็วันที่31ถูกต้องนะครับ อันนี้คือหลังบ้าน ทีม Infra Created เมื่อประมาณนาทีที่ผ่านมานะครับ Create by อัครเดชนะครับ Approve ยังไม่มีนะ โน้ตผมก็ไม่ได้ใส่ ดูเฉพาะลายที่ 6 ลายเดียวนะครับ ขยายนิดนึง เนี่ย เมื่อระบบเด้ง นะ หมายถึงว่า Microsoft Flow ทำงานปุ๊บ Status เปลี่ยนเป็น Approval ทันทีเลยนะครับ เปลี่ยนเป็น Approval ทันที นี่คือ Workflow หลังบ้านทำงาน นะครับ Workflow หลังบ้านทำงาน สลับไปดูหน้าจอ Workflow นิดนึง อันนี้เป็นหน้าจอหลัก ของ Workflow ตัวนี้นะครับ จะเห็น Status Running 33 วินาทีที่ผ่านมา Running จะมี Flow ตัวหนึ่ง2 ชั่วโมงที่ผ่านมาที่ ผม test ไปก่อนหน้านี้ นะทำคลิปยาวมาจน ตีหนึ่งมา ตีหนึ่งกว่า นี่คือ flow กำลัง run อยู่นะครับ กดเข้าไปดู แต่ run 2 job นะ job ที่ 2 ชั่วโมงนี้ผมยังไม่เข้าไปดูนะครับ เอา job นี้ก่อน เอา job หมายเลข 6 นะครับ ที่เราเปิดมาเมื่อกี้ Status ของ Workflow นะครับ When an item created ผมขยายนะครับ ถูกต้องนะครับถูกต้อง มาดูก็จะมีรายละเอียดนะครับว่า site ไหน list name อะไรเป็นรหัส ID นะครับนี่จะเป็นภาษาเครื่องแล้วนะ ก็ get user get manager ระดับ 1 get manager ระดับ 2 update item นะฮะ ที่เมื่อสักครู่นี้นะครับมาดู content ID 6 ถูกต้อง status เปลี่ยนเป็น approval นะครับ ตามที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะ เรียบร้อย ทีนี้ตอนนี้มาถึงเดินทางมาถึง เงื่อนไข นะครับ เงื่อนไขจะเห็นว่า มันรู้ว่าเป็น infra นะฮะ เป็นทีมผู้ร้องขออยู่ทีม Infrastructure ก็จะลงมาขาซ้ายนะครับ ส่วน เป็นเคสอื่นไหมไม่ใช่ก็จะเป็นกากบาทสีดำนะฮะ Workflow วิ่งมาฝั่งซ้าย เพราะว่าเป็น ทีม Infrastructure เป็นผู้ Request นะครับ Approve จะต้อง 2 ครั้ง 2 ขั้นนะฮะ กดมาดู ตอนนี้Workflow เดินทางมาถึง Approve ขั้นที่ 1 ส่วน Condition ต่างๆ ก็ยังไปไม่ได้ เปิดดูไม่ได้นะครับ เพราะว่าระบบทำงานถึงจุดนี้ มาดูที่อีเมลนะครับ ผม ได้รับอีเมล หนึ่งฉบับ Please approve Please consider first approve กรุณาพิจารณาอนุมัติ internal request number 6 นะครับ ก็ จะมีตัวนี้นะครับ content ส่งมา รายละเอียดการคำขอนะครับ มาทางอีเมลนะ ตัวนี้จะเป็นลิงก์เข้าที่ item นะฮะ อันนี้ผม คงต้องแก้ไขนิดนึงนะฮะ อาจจะต้องไปเอาออก อยากจะให้ลิงก์มันมาอยู่ข้างล่างมากกว่านะฮะ โอเค แล้วตรงนี้ควรจะเป็น header ไม่เป็นไรครับ เอาพอเห็นคอนเซปต์นะ ก็จะมีรายละเอียดคำขอนะ sick leave นะครับ title ป่วย1วันครับ พูดเยอะเจ็บคอไปพบแพทย์ วันที่ 31 นะ approve หรือ reject ครับ approve ใส่คอมเมนต์ไหม หรือ reject ใส่คอมเมนต์หรือเปล่านะฮะ approve ไปก่อนแล้วกันนะครับ approve นะ เพราะว่าเจ็บคอไม่ไหวแล้ว approve ใส่ไปนิดนึง เนื่องจากเล่นเล่นเองชงเอง เดี๋ยวงง step 1นะครับ step 1 infra นะ submit submit นะครับ ปึ๊บ ที่เห็นมัน pop up ขึ้นมานี่คือ approve เนี่ยส่งไปให้กับapprove การระบบ approve เนี่ยสามารถที่จะทำผ่าน Microsoft Teams ก็ได้นะฮะ ส่งไปเหมือนอีเมลเหมือนกันก็คือหน้าจอนี้ อันนี้ผมเปิดมาที่ Microsoft Teams แล้วนะฮะ จะมี approval card นะฮะ approval card เป็นเหมือนอีเมลเลยนะ แต่ไม่ใช่อีเมลนะอันนี้ นะครับ ticket 6 เหมือนกัน แต่เป็น Final Approve แล้วนะครับ Final Approve นั้นหมายถึงอะไร หมายถึงว่า Approve Step 2 เขาบอกว่าคุณมี IT Internal Final Approve Request หมายเลข 6 First Approve by a date ก็คือ ผม approve ไป เมื่อสักครู่นะฮะ แล้วก็ใส่คอมเมนต์มาด้วยว่าอนุมัติstep 1 Infra ก็จะมาบอกผู้อนุมัติลำดับ 2 นะครับ อันนี้คือผมเล่นคนเดียว นะฮะ รายละเอียดตามนี้ ถ้าผมจะอนุมัติผมก็ Final Approve นะครับ ก็จะอนุมัติ ทีนี้ก่อนที่ผมจะอนุมัติเนี่ย ผมเปิดให้เข้ามาเห็นว่าในทีมเนี่ยจะเห็นอย่างไรนะฮะที่ pop up มา ก็ เห็นตามที่เปิดให้ดูสักครู่นะฮะ ส่วนที่ approve ไปแล้วเนี่ย ระบบก็จะรู้ว่า approve ไปแล้ว ก็จะบอกว่า approve ลักษณะนี้นะฮะที่เรา approve ผ่านอีเมลไปเมื่อสักครู่นะ แต่ตัวนี้ยังเป็น pending approve อยู่ เพราะว่า ผมยังไม่ได้กด approve หรือ reject ไปนะฮะ นี่คือ final approve ขั้น 2 นะ อันนี้คือขั้น 2 โอเค ผมเข้ามาให้เห็น หน้าจอนะฮะว่ามันเป็นแบบไหน ทีนี้เพื่อไม่ให้งงเนี่ย ผมก็จะไม่เล่นในทีม เปิดให้ดูในอีเมลนะครับ เมื่อ Approve ขั้นที่ 1 ผ่านไปนะครับ ผมได้รับเมลแจ้ง ในฐานะที่ผมเป็น requester นะครับ Dear เรียนคุณอัครเดชสิงห์ชัย request ของคุณเนี่ยได้รับการอนุมัติขั้นหนึ่งแล้ว จากคุณอัครเดชนะครับ อันนี้ก็ให้รู้ว่าอ๋ออนุมัติขั้นหนึ่งแล้วนะ ผมได้รับเมลนี้ในฐานะผมเป็น ผู้ร้องขอนะฮะ First approve ก็จะมีเมลมาบอก ทีนี้ผมก็ได้รับอีกเมลหนึ่งเหมือนกัน อันนี้คือเมลอะไร อันนี้ก็คือเมล Final Approve you have internal IT internal final approve request 6 ก็คือตัวที่เราดูผ่าน Microsoft Teams เมื่อสักครู่ คนอนุมัติลำดับแรกก็คืออัครเดชนะอนุมัติมาก่อน คอมเมนต์ก็คือตามนี้ จะอนุมัติหรือจะ reject อันนี้คือขั้น 2 นะฮะ ขั้น2นะก่อนที่ผมจะอนุมัติเนี่ย ผมจะสลับ ไปให้ดู ระบบอื่นที่เกี่ยวข้องนะฮะ ไปที่ Data Source Ticket ID 6 ใช่ไหม Status ยัง approve อยู่นะครับ approval อยู่ พอดีผมไม่ได้ซอย status ว่า approve 1 approve 2นะทำง่ายๆนะฮะ ข้อมูลทุกอย่างเหมือนเดิม เหมือนเดิม สิ่งที่เพิ่มมาคือ มีชื่อผู้อนุมัติลำดับหนึ่งมาแล้ว นะครับจำได้ไหมครับใน flow เราไปอัปเดต item นะ ก็จะมาแปะไว้ เพื่ออะไร เพื่อเวลาที่เรามาดูประวัติของ ข้อมูลงานข้อมูลการร้องขอเราก็จะได้เห็นว่าใครเป็นคนอนุมัติ นะครับ เราสามารถที่จะเก็บวันที่อนุมัติอะไรก็ได้ แล้วแต่ก็สร้างคอลัมน์มาเพิ่ม แล้วก็ไป เพิ่มใน Power Automate นะฮะ โอเค job 6เราเดินทางมาถึงนี้แล้วนะ ทีนี้ไปดูที่หน้าจอ Power App นิดนึง job 6พูดมากเจ็บคอเนี่ยนะ กด refresh เห็นไหมไป status approval แล้ว แล้วก็เห็นแล้วว่ามีผู้อนุมัติหมายเลข1มาแล้ว นะครับ แสดงว่าตอนนี้ job เนี่ยอยู่ขั้นตอนการอนุมัติอยู่นะ โดยผู้อนุมัติลำดับที่ 2 ก็คือ IT Manager IT Section Approve แล้วก็เหลือ IT Manager ถูกไหมครับ อันนี้ ในจังหวะการอนุมัติขั้นที่ 1 ผ่านไป แอปพลิเคชัน ต้องบอกว่าส่วนประกอบของแอปพลิเคชันทั้ง 3 ส่วนก็เปลี่ยน นะครับ ตั้งแต่ Data Source ตั้งแต่หน้า Data Source หน้าจอโปรแกรมแสดงผล แล้วก็ Flow นะ Flow เนี่ย เราดูต่อลงไปได้แล้ว Approve เดินทางลงมาถึง Condition เราลงมาถึงนี้แล้ว ลงขั้นแรกผ่านนะครับ Condition ขั้นแรก True Approve Yes ตอนนี้อยู่ที่ Approve ขั้นที่ 2 ยังลงไปไม่ได้ เพราะว่าติด loop อยู่ เราจะไป Approve ขั้นที่ 2 กลับไปที่หน้าจอผู้อนุมัติ Final Approve นะครับ Final Approve Approve ใส่อะไรไปก็ได้นะ Test Final Approve Step 2 นะครับ by IT Manager พอดีองค์กรผมก็จะมี IT Section Manager IT Manager อีกทีหนึ่งนะ ก็ไม่ต้องงงนะครับ ก็เป็น Final Approve แล้วก็กด Submit ระบบก็จะ sync ไปหา Microsoft Teams ด้วยว่า Status เนี่ย Approve ไปแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นตัว Data Card ที่ให้กด Approve Reject ก็จะหายไป เหมือนในอีเมลนี้ก็เหมือนกันนะ จะไม่มีปุ่มให้กด Approve Reject แล้วนะครับ เพราะว่าเป็น Final Approve นี่ฮะ สักพักหนึ่งถึงจะซิงค์นะ เมื่อสักครู่นี้ก็ยังเห็นแวบๆนะปุ่มให้กดนะครับ แต่ไม่สามารถกดได้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะไม่มีปุ่มอะไรให้กดแล้วนะครับ ใน ticket เบอร์ 6 นะครับ Approve ไปแล้วได้รับเมลแจ้งเตือนว่า Approve ขั้น 1 ขั้นที่ 2 ก็ Approve ไปแล้วนะฮะ ผมก็ได้รับเมลมาอีกหนึ่งฉบับ เป็นเมลแจ้งว่าคุณอัครเดชตอนนี้ request ของคุณนะ Approve ไปแล้วนะ ระดับ 1 โดยใครระดับ 2 โดย Final โดยใครนะฮะ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะใช้อีเมลนี้โอเคไปอ้างอิงได้ว่าเราได้รับการอนุญาตอนุมัติอนุญาตจากผู้จัดการเรียบร้อยทั้งสองท่านนะครับในฝั่งอินฟาโอเค อันนี้ก็จะเห็นภาพในส่วนของผู้อนุมัตินะครับ แล้วก็ request ทีนี้ เดี๋ยวโปรแกรมผมยังอยู่ใช่ไหม เราจะกลับไปดูที่ Microsoft List นะครับ Microsoft List Status เปลี่ยนเป็น Allow ก็คืออนุญาตนะครับ อนุญาต Sick Leave Approval คนที่ 2 มาแล้วนะครับ มาแล้วนะใส่ครบนะครับฝั่ง Infra 2ท่านนะครับ ท่านที่ 1 ท่านที่2นะหน้าจอ UI ลอง refresh ดูถ้าเรามาดูที่หน้าจอนี้นะครับ ส่วนฝั่งแอปก็จะเห็นว่าเป็น allow ก็คืออนุมัติเรียบร้อย 2 ท่านนี่นะครับ กดเข้ามาดูdetail นะ allow แล้ว 2 ท่านอนุมัตินี้ครับ ท่าน 1 ท่าน 2 เรียบร้อยนะก็เจ็บคอแล้วก็พักนะครับวันจันทร์ที่ 31ก็พัก เพราะว่าผู้จัดการอนุมัติแล้วนี่นะกลับมาสุดท้ายมาดูที่หลังบ้าน flow ของเราเขียวหมดแล้วเนี่ยเขียวหมดนะครับ สุดแล้วนะครับก็ลงมาที่อนุมัติขั้น2นะ approval to condition to เป็นจริง ลงมาที่ การส่งอีเมลแจ้งผู้ร้องขอ แล้วก็อัปเดต item อัปเดต item อัปเดต status เป็น allow แล้วก็ใส่ approval ลำดับ 2 เข้าไปในฐานข้อมูลครับ เรียบร้อยก็เป็นลักษณะนี้นะครับ การทำงานของโปรแกรมผมให้ดูในเรื่องของการ Go Live ทั้งในส่วนการใช้งานนะแล้วก็การทำงานของหลังบ้านที่มีinteract กันตั้งแต่ต้นจนจบนะโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมเล็กๆนะครับ แต่ว่าเราก็จะเห็นว่ามันมีหลายส่วนเหมือนกันที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Database Data Source ที่จาก Microsoft List ตัว UI นะฮะ Interface User Interface ตัวแอปนั่นแหละที่ทำด้วย Power App นะครับ แล้วก็ตัว Workflow หลังบ้านนะครับ ก็เดินทางมาถึงนี้แล้วก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอที่ผมทำขึ้นมานี้สำหรับผู้ก็ขอบคุณสำหรับการชมนะ การรับชมก็ลองเป็นนำไปใช้ประโยชน์ดูนะฮะ ผมอาจจะไม่ได้แนะนำวิธีการเขียน หรือวิธีการสร้างแบบลงในรายละเอียดเป๊ะๆนะฮะแต่ผมจะให้คอนเซ็ปต์เพราะว่าผมต้องการให้นำไปพัฒนาต่อยอดนำไปคิดไม่อยากให้คนรุ่นหลังหรือรุ่นน้องดูแล้วก็ ดูแล้วก็ทำตามดูแล้วก็ทำตามมันก็ใช้งานได้อะไรเนี่ยผม ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้แนวทาง แล้วเพื่อให้ไปศึกษาต่อในรายละเอียดนะครับ แล้วก็จะได้ต่อยอด ให้เรามีความเข้าใจ เราจะได้พัฒนาแอปพลิเคชันอะไรที่มันเจ๋งกว่าที่ผมทำแบบนี้ นะครับ หรือถ้าเจอปัญหาก็จะเข้าใจแล้วก็สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้นะดีกว่า ที่ผมจะมาแนะนำทีละอันว่า บวกตรงนี้เซตตรงนี้ใส่ค่าแบบนี้แบบนี้แล้วก็ Copy กันไป คิดว่าทำแบบนี้มีประโยชน์มากกว่านะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ